เรื่องที่สี่ กุมภาโคสกะ กุมภาโคสกะเป็นบุตรเศรษฐีเมืองราชคฤห์ มีทรัพย์40 โกฏเท่ากับ400 ล้าน คราวหนึ่ง อหิวาตกโรคระบาดหนัก สัตว์เล็กๆตายก่อนต่อมาจึงถึงมนุษย์ ในพวกมนุษย์พวกทาสและกรรมกรก็ตายก่อนเจ้าของบ้านตายทีหลัง เมื่ออหิวาตกโรคจับเศรษฐีและภรรยา เขาทั้งสองมีหน้านองด้วยน้ำตา มองดูบุตรซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆพลางกล่าวว่า ลูกเอ๋ยการหนีโรคชนิดนี้ท่านว่าต้องพังฝาเรือนไป เจ้าจงทำอย่างนั้นเถิดอย่าได้ห่วงใยพ่อและแม่เลย เมื่อยังไม่ตายก็จงกลับมาขุดเอาทรัพย์ซึ่งพ่อและแม่ฝังไว้40 โกฏเลี้ยงชีพต่อไป เด็กน้อยเชื่อมารดาร้องไห้ไหว้ท่านทั้งสองแล้วพังฝาเรือนหนีไป ไปอยู่ณภูเขาลูกหนึ่งเป็นเวลาถึง12 ปีจึงกลับมา เมื่อเขากลับมาใครๆก็จำเขาไม่ได้ เพราะตอนไปยังเด็ก กลับมาเมื่อเป็นหนุ่มแล้วมีหนวดและเครารุงรัง เข้าไปตรวจดูที่ฝังทรัพย์เห็นยังเรียบร้อยดีอยู่ทุกอย่าง เขาคิดต่อไปว่าใครๆก็จำเราไม่ได้ ถ้าเราขุดทรัพย์ออกใช้สอย คนทั้งหลายก็จะประหลาดใจว่า คนเข็นใจนี้ไปเอาทรัพย์มาจากที่ใด เขาจะพึงจับเราเบียดเบียนเรา อย่ากระนั้นเลย เราเก็บทรัพย์ไว้อย่างเดิมก่อน และไปรับจ้างทำงานเลี้ยงชีพดีกว่า ตกลงใจดังนั้นแล้ว กุมภาโคสกะก็อาจหางานทำ ไปได้งานรับจ้างปลุกคนงานในที่แห่งหนึ่ง หน้าที่ของเขาคือตื่นแต่เช้ามืดเที่ยวปลุกคนงานให้ลุกขึ้นเตรียมเกวียนหุงข้าวต้มข้าวสวยข้าวยาคูเป็นต้น เขาได้เรือนพักเล็กๆหลังหนึ่งอยู่คนเดียว รวมความว่า กุมภาโคสกะไปได้งานเป็นแขกยาม เขาได้ทำหน้าที่นั้นอย่างดีที่สุดไม่บกพร่องไม่เคยนอนตื่นสาย เช้าวันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารได้สดับเสียงของเขา ธรรมดาพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้รู้เสียงสัตว์ทุกชนิด เมื่อทรงสดับเสียงกุมภโคสกะจึงตรัสว่า นั่นเป็นเสียงของคนมีทรัพย์มาก นางสนมคนหนึ่งยืนเฝ้าอยู่ณที่ใกล้ คิดว่าพระราชาคงมิตรัสอะไรเหลวไหลเป็นแน่ จึงรับสั่งคนผู้หนึ่งให้ไปสืบดู แต่ความจริงกลับปรากฏว่า เป็นเสียงของชายเข็นใจคนหนึ่งรับจ้างเป็นแขกยาม คอยปลุกคนให้ตื่นขึ้นทำงาน พระราชาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วก็ทรงเฉยเสีย ในวันที่สองและวันที่สาม เมื่อทรงสดับเสียงของคุมพระโคสกะก็ตรัสเช่นนั้นอีก นางสนมคิดว่า พระราชาไม่เคยตรัสอะไรเหลวไหลเลย จะต้องมีอะไรลี้ลับอยู่เป็นแน่ จึงทูลพระราชาว่า หากข้าพระองค์ได้ทรัพย์สัก1,000ข้าพระองค์จักไปทำอุบายเอาทรัพย์จากชายผู้นั้น มาสู่ราชสกุลให้จงได้ พระราชาพิมพิสารพระราชทานทรัพย์1,000ให้นางสนม นางและลูกสาวแกล้งแต่งตัวปอนๆทำทีเป็นคนยากจน ไปยังถนนอันเป็นที่อยู่ของพวกคนรับจ้าง เข้าไปขอพักอาศัยในเรือนหลังหนึ่ง แต่เจ้าของบ้านปฏิเสธว่ามีคนอยู่มากแล้ว ให้ไปขออาศัยกุมภโคสกะซึ่งอยู่คนเดียว นางสนมได้ไปขออาศัยอยู่กับบ้านกุมภโคสกะเศษหลายครั้ง แต่นางก็อ้อนวอนจนได้ กุมภโคสกะยอมให้พักอย่างเสียไม่ได้ วันรุ่งขึ้น เมื่อกุมภโคสกะจะออกไปทำงานนอกบ้าน นางได้ขอค่าอาหารไว้สำหรับทำอาหารให้ ไม่ต้องก็ได้ฉันทำกินเองก็ได้ ฉันทำกินของฉันเองมาตลอด กุมภโคสกะบอกปัด แต่เธออ้อนวอนเอาจนได้ แต่ไม่ได้ใช้ทรัพย์ของกุมภโคสกะไปซื้อหาอะไร เพียงสักแต่ว่ารับไว้เท่านั้น นางได้ไปซื้อข้าวสารอย่างดีเครื่องครัวและอาหารอย่างดีมาปรุงอาหารให้อร่อยอย่างชาววัง อาหารนั้นมีรสเลิศควรแก่พระราชาเสวย เมื่อกุมภโคสกะกลับมา ได้ลิ้มรสอาหารเช่นนั้นก็ชื่นชมเบิกบาน นางรู้อาการนั้นแล้วจึงขอพักต่อไป คราวนี้ กุมภโคสกะอนุญาตด้วยความพอใจ นางได้หุงต้มอย่างดีให้กุมภาโคสกะ และขอพักอาศัยยืดเยื้อเรื่อยมา นางวางอุบายเพื่อให้กุมภาโคสกะตกหลุมรักกับบุตรีของตน จึงแอบตัดเชือกเตียงของกุมภาโคสกะ เตียงนั้นโครงไม้ถักด้วยเชือกจนเขานอนไม่ได้ เมื่อกุมภาโคสกะถามก็บอกว่าพวกเด็กเข้ามาเล่นจนเตียงขาด เมื่อกุมภาโคสกะบอกว่าเขาไม่มีที่นอนแล้วจะทำอย่างไร นางจึงให้ไปนอนกับบุตรีของตน ทั้งสองได้สังวาสกันตั้งแต่คืนนั้น กุมารีร้องไห้ ร้องไห้ทำไมจ๊ะหนูผู้เป็นแม่ถาม กรรมอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วค่ะแม่กุมารีบอก ช่างเถอะลูกเจ้าทั้งสองเหมาะสมกันดีแล้ว กุมภะโคสกะมีเมียเพราะเชือกเตียงขาดแท้ๆต่อมาอีก2-3 วัน นางสนมส่งสารไปถึงพระราชาว่า ขอให้มีพระบรมราชโองการให้จัดงานมหรสพในย่านถนน พวกรับจ้างทำงานคนใดไม่จัดทำมหรสพในเรือน คนนั้นจะต้องถูกปรับ พระราชาทรงมีพระบรมราชโองการอย่างนั้น นางจึงพูดกับกุมภาโคสกะว่า พระราชารับสั่งให้มีมหรสพทุกบ้านเรือนใครไม่ทำจะถูกปรับ พวกเราจะต้องทำตามพระบรมราชโองการขัดขืนไม่ได้ กุมภาโคสกะบอกแม่ยายว่า เขาทำงานรับจ้างก็เพียงได้อาหารรับประทานมื้อมื้อเท่านั้น จะเอาเงินที่ไหนมาจัดการงานมหรสพ แม่ยายบอกว่า ลูกเอ๋ย ธรรมดาผู้อยู่ครองเรือนต้องเป็นหนี้บ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าไม่มีก็ไปยืมใครมาก่อนใช้หนี้เขาทีหลังก็ได้ ไปเถอะไปยืมมาสักหนึ่งกหาปณะหรือสองกหาปณะก็พอ กุมภาโคสกะติเตียนแม่ยาย พึมพำพลางออกจากบ้านไป นำกหาปณะที่ฝังไว้มาหนึ่งกหาปณะ แล้วมอบให้แม่ยาย นางได้แอบส่งกหาปณะนั้นไปถวายพระราชา พอล่วงไป2-3 วัน นางก็ให้พระราชารับสั่งให้มีมหรสพอีก กุมภาโคสกะต้องไปนำกหาปณะมาหนึ่งกหาปณะอีก นางได้ส่งกหาปณะนั้นไปถวายพระราชาเช่นเคย ต่อมาอีก 2-3 วัน นางได้ส่งข่าวไปขอให้พระราชาส่งคนมารับกุมภาโคสกะเข้าไปในพระราชนิเวศ พระราชาได้ส่งราชบุรุษมาแล้ว พวกราชบุรุษมาที่ถนนอันเป็นที่อาศัยอยู่ของพวกคนรับจ้าง ถามหากุมภาโคสกะ เมื่อพบตัวแล้วจึงบอกว่า มาเถิดนายมากับเรา พระราชารับสั่งให้นายเข้าเฝ้า กุมภาโคสกะไม่ปรารถนาจะไป บอกว่าพระราชาไม่เคยรู้จักตัวเขาเรื่องอะไรจึงรับสั่งให้เข้าเฝ้า เมื่อไม่ยอมไปโดยดี พวกราชบุรุษก็ฉุดไปโดยพลการ นางสนมเห็นดังนั้น จึงทำทีเป็นขู่ตะคอกราชบุรุษว่า พวกนี้ไม่มีมัญญาตไม่สมควรฉุดบุตรเขยของตนอย่างนั้น แล้วหันมาปลอบกุมภาโคสกะว่า ไปเถิดลูกเมื่อถึงพระราชวังแล้ว แม่จะกราบทูลพระราชาให้ตัดมือตัดเท้าคนพวกนี้เสีย นางได้รีบพาบุตรีล่วงหน้าไปก่อน เมื่อถึงพระราชวังก็รีบเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเสียใหม่ แต่งตัวแบบชาววังยืนเฝ้าพระราชาอยู่ณส่วนหนึ่งอันเหมาะสมแก่ตน กุมภาโคสกะถูกฉุดกระชากลากถูมาเฝ้าพระราชาจนได้ พระราชาตรัสถามว่า เจ้าชื่อกุมภาโคสกะหรือ พะยะค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าชื่อกุมภาโคสกะ ทำไมเจ้าจึงปกปิดทรัพย์เป็นอันมากไว้ ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีทรัพย์พะยะค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจน หาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้าง เจ้าอย่าลวงเรากุมภาโคสกะ เรารู้ว่าเจ้ามีทรัพย์ เสียงของเจ้าบอก ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจนไม่มีทรัพย์พระเจ้าข้า นี่กหาปณะของใคร พระราชาตรัสพลางชูกหาปณะให้ดู กุมภาโคสกะจำกหาปณะของเขาได้ ตกใจ คิดว่า กหาปณะนี้มาถึงพระหัตถ์ของพระราชาได้อย่างไรหนอ มองดูทางโน้นทางนี้ จึงได้เห็นหญิงทั้งสองแต่งกายสวยงามอย่างชาววัง ยืนเฝ้าอยู่ริมพระทวารห้อง เขาจึงเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตลอด พระราชาตรัสถามต่อไปว่า พูดไปเถอะกุมภาโคสกะ ทำไมเจ้าจึงทำอย่างนี้ ทำไมเจ้าจึงปกปิดทรัพย์เป็นอันมากไว้ กุมภาโคสกะเล่าความคิดของตนให้พระราชาทรงทราบโดยตลอดแล้วสรุปว่า เพราะข้าพระพุทธเจ้าไม่มีที่พึ่งจึงปกปิดทรัพย์ไว้ ก็คนอย่างเราไม่ควรเป็นที่พึ่งของเจ้าหรือ ควรพระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นทรัพย์ของเจ้ามีเท่าไหร่ มี40 โกฏหรือ400 ล้านพระเจ้าค่ะ ควรเอาอะไรไปขนมา เกวียนพระเจ้าค่ะ พระราชารับสั่งให้เอาเกวียนไปขนทรัพย์ของเขามากองไว้หน้าพระลานหลวง รับสั่งให้คนในเมืองราชคฤห์มาประชุมกัน แล้วตรัสถามว่า ในเมืองนี้ใครมีทรัพย์เท่านี้บ้าง ไม่มีเลยพระเจ้าข้าราษฎรทูล ควรทำอย่างไรกับกุมภาโคสกะ ควรยกย่องเขาพระเจ้าข้า พระราชาทรงแต่งตั้งตำแหน่งเศรษฐีให้กุมภาโคสกะ พระราชทานบุตรีของนางสนมนั้นให้เป็นภรรยา แล้วเสด็จไปสำนักพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยกุมภาโคสกะนั้น ถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี่คือกุมภาโคสกะเศรษฐีคนใหม่ของข้าพระองค์ คนมีปัญญาอย่างนี้ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นเลย มีทรัพย์ถึง40 โกฏก็ไม่มีอาการเย่อหยิ่งอวดตน ไม่มีความทะนงตัว ทำตนประดุจคนเข็นใจ นุ่งผ้าเก่าๆทำงานรับจ้างอยู่ที่ถนน อันเป็นที่อาศัยอยู่ของพวกคนรับจ้าง และแล้ว พระราชาทรงเล่าเรื่องทั้งปวงถวายให้พระศาสดาทรงทราบ สรุปลงว่า คนมีปัญญาเห็นชีวิตของคนผู้เป็นอยู่อย่างกุมภาโคสกะ ชื่อว่าประกอบด้วยธรรม มีความสุขความเจริญเป็นผล ส่วนโจรกรรมเป็นต้น เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนบีบคั้น ย่อมมีความทุกข์เป็นผล ในคราวเสื่อมทรัพย์ การประกอบอาชีพ เช่นทำนาและรับจ้าง ชื่อว่าเป็นการกระทำอันประกอบด้วยธรรม ความเป็นใหญ่หรือยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียร บริบูรณ์ด้วยสติ มีการงานบริสุทธิ์ ใคร่ครวญด้วยปัญญาแล้วจึงทำ สำรวมระวังกายวาจาใจด้วยดี เลี้ยงชีวิตโดยธรรมไม่ประมาท